วันนี้มารับลูกแล้วเออฟาร์มกระต่ายพี่นีนะครับแต่ว่า เห็นว่าเขามีเฟซหลายอันเพราะว่าเฟซเขาจะโดน Facebook เขาเรียกอะไรตัดบ่อยเพราะว่า Facebook มันไม่ค่อย ให้ขาขายสัตว์อะนะเอออุ้ยไม่ได้ต้องเรียกว่า แอปน้ำเงินอ่าเดี๋ยวถึงฟาร์มของพี่นีแล้วเดี๋ยวอามจะขอเขาถ่ายในฟาร์มเขาให้ดูแล้วกันโอเคครับบ๊ายบาย อันไหนลูกอาร์มเนี่ยตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ลูกอาร์มใช่ไหม ถังซานลูกพ่อ อันนี้จริงๆชื่อฟาร์มพี่นีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่เพชรบุรีนะครับฟาร์มของพี่นีเขาอาร์มมารับลูกอาร์มตัวนี้ กระต่ายของพี่เขาสวย ฟอร์มดีน่ารัก
มันก็
นี่กระต่ายที่พี่เขาออกมาให้ดูแต่ละตัวน่ารักมาก
มันจะกิน นี่เราไม่กินหรอกค่ะ จะมากิน
โอ้เพียบเลย พี่เขาใจดีมากเลยบอกขอถ่ายเอาให้ถ่ายเพียบเลยครับ
ครับ
กินก็เยอะยังจะหอน
อืม อย่างอย่างนี้เรียกสีอะไรนะครับ
สี่ฮาร์ลีควินค่ะ
อืมไอ้อย่างมันคือ
เออเชดนัท
ไอ้อย่างนี้
ช็อกโกแลต
ออกแล้วนี่
เซเว่นพอยต์
อืม พี่นี่เขา รู้เรื่องกระต่ายเยอะดีในเพชรบุรีก็มีฟาร์มพี่นีเนี่ยน่าสนใจ ติดตาม Facebook ได้นะครับ <laughs> ช่วยช่วยพี่นีหน่อย นี่พี่นีจะให้ อาหารเม็ดมาแล้วก็ให้ หญ้าไปด้วยเนาะ คนซื้อ กระต่ายจากพี่นีไปเยอะเหมือนกันแล้วก็มีลูกค้ามารีวิวว่ากระต่ายน่ารัก โอเค อ่ะอันนี้บ้านทางมาบ้านพี่นีนะครับ แล้วเดี๋ยวให้ดูให้ดูเด็กๆของฟาร์มพี่นีหน่อย
ไปทหารแล้ว
อ่าอันนี้พี่นีให้ไป <laughs> แล้วก็อันนี้ ตายยังไงนะครับไม่ให้ดิ้น
งานวิธีอุ้ม
อ๋อ แล้วก็รบกวนครับพาพี่ไอ้นี่ลูกผมเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
อ่า พาขึ้นรถเลย <laughs> ผมกลัว
อ่ะนี่นี่พานี่พาขึ้นรถนี่
ได้
นะ
ตรงนี้
ให้
เออเปล่า
พาขึ้นรถ ผมใส่ไปงี้เป็นไรไหมไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนะพี่
อืม อืม ตอนนี้อามก็รับกระต่ายน้องถังซานอามเรียบร้อยแล้วนะขึ้นรถให้พี่เขาพาขึ้นรถ อืม อามจอดซื้อกาแฟนะครับร้านนี้ ดูลูกให้ดูลูกอามตอนนี้อามเห่อลูกมากอุ้ยนอนอยู่ ในคอกที่อามซื้อให้นะครับ นอนนิ่งไม่ดื้อไม่ซน อะไรให้ดูให้ดู เดี๋ยวพ่อมานะ